ความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาเกี่ยวกับปัญหาชายแดนยังคงเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายให้ความสนใจอย่างมาก แต่สิ่งที่น่าจับตามองคือความพยายามในการเปิดช่องทางการเจรจาและใช้เส้นทางทางการทูตเพื่อคลี่คลายความขัดแย้งนี้ซึ่งเป็นแนวทางที่ถือเป็นก้าวสำคัญในการสร้างเสถียรภาพในภูมิภาคแต่แล้วก็มีจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปและนี่คือจุดที่หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าทำไมความร่วมมือในระดับนี้จึงสำคัญมาก ยิ่งเมื่อผู้นำระดับสูงของหลายประเทศใน ASEAN และสหรัฐอเมริกาเข้ามามีบทบาทในการสนับสนุนกระบวนการนี้โดยนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย Anwar Ibrahim ซึ่งเป็นประธานหมุนเวียนของ ASEAN ได้เปิดเผยว่ามีการพูดคุยกับ Donald Trump ประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งยืนยันว่าทั้งไทยและกัมพูชาพร้อมที่จะเดินหน้าสู่การเจรจาและหารือทางการทูตเพื่อแก้ไขปัญหาในพื้นที่ชายแดนโดยเขาได้โพสต์บน Facebook ส่วนตัวว่าเขาได้พูดคุยกับนายทรัมป์เกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุดในบริเวณพรมแดนไทยกัมพูชาซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นว่าทุกฝ่ายยังคงให้ความสำคัญกับการใช้แนวทางสันติวิธีในการแก้ไขความขัดแย้งนี้และยืนยันว่าทั้งสองประเทศได้ถอนกำลังทหารออกจากแนวชายแดนแล้วซึ่งเป็นไปตาม ข้อตกลงในกรอบปฏิญญาสันติภาพกัวลาลัมเปอร์นอกจากนี้นายอันวายังแสดงความยินดีต่อบทบาทของประธานาธิบดีทรัมป์ที่ได้ติดต่อประสานงานกับผู้นำทั้งสองประเทศเพื่อให้แน่ใจว่าความแตกต่างใดๆจะถูกจัดการอย่างเป็นระเบียบเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงและความปรองดองในภูมิภาคนี้การสนับสนุนและความร่วมมือในระดับนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ช่วยให้ความขัดแย้งในพื้นที่ลดน้อยลงและเกิดความร่วมมือที่ยั่งยืนมากขึ้นในอนาคตลองคิดดูสิว่าถ้าการเจรจานี้ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงผลลัพธ์จะเป็นเช่นไรและทำไมบางฝ่ายอาจมองว่า อันยังคงมีความท้าทายที่รออยู่ในเส้นทางนี้